สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานตัว PostgreSQL ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคการใช้สิ่งที่เรียกว่า sql magic เพื่อติดต่อกับตัว PostgreSQL ภายในตัว ipython Notebook ลองมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า สิ่งแรกที่ต้องมีในการใช้งานตัวนี้ก็คือเราจะต้องไปติดตั้งตัวแพ็กเกจที่ชื่อว่า ipython-sql อันนี้ก็ใช้ pip install ไปได้เลย คราวนี้มาดูวิธีการใช้งาน อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้งานร่วมกับ Pandas ด้วย โดยการที่จะเอาผลลัพธ์ที่ได้จากชุดคำสั่ง SQL อย่างเช่น select เนี่ย มาเก็บเป็นตัว Pandas Data Frame แบบนี้ แล้วก็ตัวที่สำคัญอีกตัวนึงก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตัว PostgreSQL driver เพื่อที่จะทำให้ตัว Python ไปติดต่อคุยกับตัว Postgres ได้ ตัวนี้ก็ pip install เข้าไปเหมือนกัน ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งอันนี้ผมรันตัวนี้แล้วก็ให้ดูเวอร์ชันที่ใช้ Pandas ก็คือ 1.0.3 ส่วนตัว driver psycopg2 เนี่ยก็ 2.8.5 คราวนี้วิธีการที่จะใช้ตัว magic command แล้วก็ใช้คำสั่งนี้มีตัวเปอร์เซ็นต์นำหน้าเนี่ย แล้วก็โหลดขีดล่าง ext แล้วก็เว้นวรรค SQL แบบนี้จะเป็นการบอกตัว Notebook Cell ว่าอันนี้เดี๋ยวจะมีตัว SQL ที่เป็นตัว magic command ได้ คราวนี้มาดูวิธีการ connect เข้าไปในตัว Postgres อันนี้ผมจะใช้อีกแพ็กเกจหนึ่งชื่อว่า getpass เพื่อที่จะรับตัว password ของ Postgres user เข้าไป แล้วในนี้ผมก็กำหนด host ว่าตัว PostgreSQL ผมอยู่ที่ host ตัวนี้แล้วก็พอร์ต 5432 เป็นพอร์ตมาตรฐาน default ของตัว Postgres แล้วก็ชื่อ database ผมบอกว่าผมมี database ชื่อว่า Disney แล้วก็ตัว user ผมก็ให้รับค่าเข้าผ่านคีย์บอร์ด ตัว password ก็ใช้ตัว getpass ตรงนี้ที่อยู่ในบรรทัดที่ 1 ดูนะครับ ผมรันไป username ผมมี user ที่ว่า Postgres ซึ่งเป็น user ที่มาพร้อมกับการติดตั้งตัว Postgres แล้วก็เป็นตัว super user ของตัว Postgres นะครับ ตรง password ผมพิมพ์ banana เข้าไปเพราะผมกำหนดตัว user Postgres ให้มี password ว่า banana คราวนี้พอเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการสร้างสิ่งที่เรียกว่า connection string เดี๋ยวผมรันตัวนี้ให้ดูก่อน connection string อันนี้เราจะใช้ format ที่ตัว package SQL Alchemy ใช้ ซึ่งเดี๋ยวผมรันตัวนี้ให้ดู format ของมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือชื่อ database ตรงนี้บวกด้วยตัวชื่อของ driver แล้วก็ colon slash slash แล้วก็เป็นตัว username ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ก็จะล้อกันเลยตรง user เห็นไหมครับ อันนี้ผมใช้ f string เพื่อแทนที่ตัวแปร เอาค่าของตัวแปรมาแทนที่พวกค่าที่อยู่ในวงเล็บปีกา user ตรงนี้ก็คือที่ input เข้ามาคือ postgres colon password password ที่ใส่เข้าไปเมื่อกี้คือ banana แล้วก็มีตัว at แล้วก็ตามด้วย host ก็คือตัวแปรตรงนี้ แล้วก็ colon port แล้วก็ slash database name เรียงกันไป เราจะได้ connection string เข้ามา แล้วเราก็พิมพ์ออกมาดูได้ เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้ แล้วพอเราได้ตัวนี้เราก็ copy ตัวนี้มา เนี่ย connection string อันนี้ แล้วเราก็มาใช้ภายในตัว magic command magic command ตรงนี้มันก็คือพวกคำสั่งที่เริ่มต้นด้วยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็เป็น%sql ซึ่งระบุไว้ที่ตรงนี้บรรทัดที่ 3 ตรงนี้เนี่ยว่าเราจะใช้ magic command อันนี้แล้วกด Ctrl V แปะเข้าไป แล้วผมก็ run เซลล์นี้ พอ run เซลล์นี้ได้ปุ๊บคราวนี้เนี่ยเราก็สามารถ test ได้ว่าตัวนี้ของเราสามารถ log on ไปตัว Postgres ได้หรือเปล่า ผมก็ใช้ magic command เหมือนกันคราวนี้ เพียงแค่คราวนี้เราก็บอกคำสั่ง select ผมรู้ว่าข้างในเนี่ยมีตารางชื่อว่า movie gross อยู่ run ดู เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะบอกออกมาเนี่ยข้อมูล โดยที่ตรงนี้มันก็จะบอกว่าชุดคำสั่งที่ให้ผลลัพธ์แบบนี้ ถูกรันโดยใช้ตัวที่เรียกว่า connection ตัวนี้ไปที่ฐานข้อมูล Disney แล้วก็มี 5 แถวที่เป็นผลลัพธ์ เพราะผม limit 5 ใช่ไหมครับ ถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น 10 นะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงหนัง 10 เรื่องแรกของ Disney ออกมา แต่ว่าวิธีการแบบนี้นะครับ เราไม่ควรใช้นะครับ อันนี้ใช้แค่ตอน test ก็พอ อย่างเช่นเซลล์ที่ 7 เนี่ย วิธีที่ถูกเราจะต้องเขียนแบบนี้ หรือว่าเหมาะสมกว่าแล้วกัน อาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ เราจะใช้%sql แล้วก็เราจะมีตัว dollar sign ขึ้นต้น แล้วถัดมาก็จะเป็นตัว connection string ตัวแปรนะครับ connection string ก็คือตัวแปรอันนี้ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ผมรันไป แล้วผมก็มาใช้คำสั่ง select เห็นไหมครับ มันก็รันได้เหมือนกัน แล้วมันก็จะโชว์ตัวนี้ตัว connection โดยที่ connection เนี่ยมันจะซ่อนส่วนที่เป็นตัว password ไว้นะครับคราวนี้ในตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ มันจะมีแบบเปอร์เซ็นต์ตัวเดียวแล้วก็ SQL นี้พิมพ์ติดกันนะครับ กับเปอร์เซ็นต์2ตัวเนี่ยต่างกันตรงนี้นะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์ตัวเดียวนะครับ ชุดคำสั่งหลังจากนี้นะครับ จะต้องอยู่ในบรรทัดเดียวหมดเลยนะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์2ตัวเราจะเขียนอย่างเช่นคำสั่งนี้เนี่ยเขียนแยกเป็นกี่บรรทัดก็ได้ให้มากกว่า 1 บรรทัดแล้วกัน แล้วก็รันเห็นไหมครับ เราได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกัน แต่ว่าเราจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ อย่างเช่นผม Copy ตัวนี้มา แล้วอันนี้มีเปอร์เซ็นต์ตัวเดียว แต่เราดันมาขึ้นบรรทัดใหม่ อย่างนี้มันจะมองเหมือนว่ามีบรรทัดมากกว่า1รันดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอก error เลย invalid syntax งั้นถ้ามีเปอร์เซ็นต์ตัวเดียวแล้ว SQL เนี่ยคำสั่งจะต้องอยู่บรรทัดเดียวกันนะครับ รันใหม่ แล้วก็ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเรามีเปอร์เซ็นต์2ตัวแบบนี้ แต่ว่าเราคำสั่งเราดันอยู่ในบรรทัดเดียวกันเนี่ย ก็ไม่ได้นะครับ error เหมือนกัน คือถ้ามีเปอร์เซ็นต์2ตัวเครื่องจะมองว่าเราต้องมีคำสั่งมากกว่า 1 บรรทัด อย่างเช่นถ้าผม enter เข้าไปแบบนี้เนี่ย แล้วก็รันแบบเนี้ยจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะฮะ แต่โดยส่วนตัวผมจะชอบเนี่ยเปอร์เซ็นต์2ตัวนะครับ เพราะว่าสามารถจัด format แล้วก็ตอนจะ copy code ของ SQL อะไรเนี่ย ผมว่ามันก็ดูง่าย นะครับคราวนี้ถ้าเราอยากจะดูรายละเอียดมากขึ้น อย่างเช่นอันนี้เนี่ยถ้าอยากจะดูว่าใน Database ตัว Disney ที่เรา connect เข้ามามีตารางอะไรบ้าง เราก็จะใช้ได้ 2 แบบนะครับ อันที่ 1 ก็คือเข้าไปในตัว Catalog ของตัว Postgres จะเลยก็ใส่เงื่อนไขแบบนี้เข้าไป เราก็จะเห็นเนี่ยมีตาราง Director Disney Character อะไรเนี่ย หรือว่าถ้าอยากจะดูรายละเอียดอย่างเช่นตัว Movie Gross เนี่ยมี column name มีอะไรบ้างในนี้ก็จะใช้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเข้าไปดูในพวก information schema จะเนี่ย ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าคำสั่งพวกนี้ยาวมากนะครับ เพราะฉะนั้นในตัว Postgres นะครับ ถ้าเราอยากจะใช้ตัว command แบบที่เป็นสไตล์ของ backslash ที่คนที่ใช้ตัว PostgreSQL command line PSQL เนี่ยจะต้องรู้จักอันนี้ เราจะต้องทำการติดตั้งตัวนี้นะครับ pg special เนี่ยใช้ pip install ติดตั้งไป แล้วพอเราติดตั้งได้เราก็สามารถใช้พวก backslash command อย่างเช่นอันนี้เนี่ย backslash l เนี่ยก็คือ list ตัว database ออกมา backslash d ก็คือการโชว์ตารางที่อยู่ในตัว database ที่เราเซตไว้อย่างเช่น Disney เห็นไหมครับ เราจะได้อันนี้ หรือว่าถ้า backslash d แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยชื่อตารางก็จะเป็นการ describe ก็คือจะเห็น data type ออกมาเห็นไหมครับว่ามีคอลัมน์นี้ data type เป็นอันนี้ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งวิธีนะครับ แทนที่เราจะมาเขียนเป็นสไตล์แบบเนี้ยใช้ pg catalog หรือว่าใช้ information schema เราสามารถใช้ตัวนี้ผ่านทางตัว package pg special ได้นะครับคราวนี้ตรงนี้ผมอธิบายไปแล้วก็คือเปอร์เซ็นต์เดียวกับ 2 ตัวนะครับเดี๋ยวอันนี้รันผ่านไปแล้วกัน โดยที่คำสั่งพวกนี้นะครับ เราสามารถใช้คำสั่งที่ไม่ใช่คำสั่ง select ก็ได้ อย่างเช่นผมต้องการ create view ขึ้นมาเลย ผมก็บอกว่า create view ตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวผมแก้นิดหนึ่งดีกว่า เอาเป็นตัว adventure แล้วกัน แล้วตรงนี้ผมก็เป็น adventure ผมสร้าง view ขึ้นมาแล้วคราวนี้ผมก็สามารถใช้คำสั่ง select จาก view อันนี้คือ view ตัว adventure นะครับ หนังประเภท adventure เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็จะได้อันนี้นะฮะ หรือว่าจะใช้คำสั่งอัปเดตก็ได้ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ชื่อหนังเนี่ยเป็นตัวใหญ่หมด ผมบอกว่าเปลี่ยนเป็นตัวเล็กแล้วกัน แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน lower แบบนี้พอทำเสร็จปุ๊บผมก็ใช้ตัว sql magic ก็คือ select star from movie gross limit สักเอา 5 แถวแรกมาดูก็พอ เห็นไหมครับ คราวนี้ชื่อหนังเป็นตัวเล็กละ อันนี้แค่สาธิตให้ดูว่ามันใช้ได้คราวนี้มาดูวิธีการที่เราจะเซฟตัวผลลัพธ์ที่ได้จากชุดคำสั่งลองมาดูนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมใช้ชุดคำสั่งเนี่ย แล้วตรงนี้ผมบอกว่าตัว rs เนี่ยย่อมาจาก result set ก็คือบอกว่าเนี่ย %sql แล้วก็ select ได้เลยแบบนี้ อย่างเช่นผมต้องการเอาหนังที่มีคำว่า dog อยู่ในชื่อแล้วกัน รันไปเห็นไหมครับ ผมก็จะได้อันนี้ แล้วตัวแปร rs ตัวนี้ผม type มันออกมาดู ตัวนี้ไม่ใช่ data frame ของ Panda นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว sql.run result set ถ้าเราต้องการแปลงเป็น data frame เราจะต้องบอกตัวเนี่ย result set แล้วก็ data frame ดูนะฮะคราวนี้เราก็จะได้เป็นตัว pandas data frame สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็น pandas data frame จะมีตัว index column สร้างขึ้นมา ด้านซ้ายสุดตรงเนี้ย 0 1 2 3 ส่วนตัว result set ธรรมดาเนี่ยไม่มี แล้วถ้าเราจะ proof เราก็ใช้ฟังก์ชัน type เพื่อดูประเภทของข้อมูลคราวนี้อีกตัวหนึ่งที่ควรจะหัดใช้ก็คือ ในนี้จะมีตัว sql magic มีตัว config ซึ่งในนี้ก็จะทำให้เราสามารถ config ค่าต่างๆได้ อย่างเช่นผมสนใจตัวนี้ว่า ตอนที่แสดงผลลัพธ์ออกมาเนี่ยผมต้องการให้ผลลัพธ์ที่ส่งกลับมานะครับเป็น pandas data frame แทนที่จะเป็น result set เนี่ยผมก็มาเซตผ่าน config ตรงนี้ได้ อย่างเช่นตรงนี้ auto pandas เนี่ยบอกว่าเป็น false นะครับ ผมก็สามารถมาเขียนคำสั่งบอก auto pandas เท่ากับ true ก็คือใช้ percent config แล้วก็พิมพ์แบบนี้เลยว่า sql magic ซึ่งมันก็คือคำสั่งตรงนี้เนี่ย เราเปลี่ยน current ตรงนี้จาก false เป็น true นะฮะงั้นตรงนี้ก็จะได้ตัวนี้ และอีกอันหนึ่งทดสอบให้ดูตรง display con ก็คือ display connection connection ก็คือตัวนี้นั่นเองทุกครั้งที่เรารันเนี่ย มันจะโชว์ตัวนี้คือ connection ที่ใช้ว่าเรารันกับ database อะไร เราจะไม่โชว์ตรงนี้ก็ได้ เราก็มาบอกตรงนี้ display con เท่ากับ false ดูนะครับ ถ้าผมรันตัวนี้ แล้วผมก็ใช้คำสั่งตัวนี้ ตอนนี้ให้ data frame เท่ากับอันนี้ คราวนี้สังเกตนะครับ ตอนที่มันโชว์เนี่ยมันไม่ได้บอกตัวนี้นะ ว่าเหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องโชว์บรรทัดนี้ ตรงนี้ display con ก็ไม่ได้โชว์ละ มันโชว์แค่ว่ามีแค่กี่แถว แล้วสังเกตตรงนี้นะครับ df ตรงนี้เนี่ย ถ้าผม type มันออกมาดู คราวนี้จะเป็น pandas data frame ละ เพราะว่าเรากำหนดว่าผลลัพธ์ที่ส่งกลับมาจากตัว select command นะครับ auto pandas ก็คือให้เป็น pandas data frame นั่นเองคราวนี้มาดูทริคอีกนิดหนึ่ง ถ้าสมมติเรามีชุดคำสั่งที่ยาวๆ แล้วเราต้องการเอาผลลัพธ์ของคำสั่งเก็บไว้ในตัวแปรนะครับ เราต้องเขียนแบบนี้นะครับ ก็คือสมมุติอันนี้ผมตั้ง df2 เนี่ย อันนี้มีเปอร์เซ็นต์2ตัว แล้วเราก็ต้องใช้ operator ตัวนี้นะครับ น้อยกว่า 2 อันติดกัน แบบนี้ถึงจะเป็นการกำหนดเอาผลลัพธ์มาเก็บไว้ที่ df2 นะถ้าเราเขียนแบบ common sense เราอาจจะเขียนแบบนี้ df2 เท่ากับอันนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้เนี่ย แบบนี้รันไม่ได้นะครับ เป็น error เพราะฉะนั้น syntax ของมันจะต้องเขียนแบบนี้นะฮะ แล้วมาดู df2 เราก็จะได้ค่าพวกนี้ออกมา แล้วก็มาดู type ของมันได้ก็จะเป็นตัว data frame มาดู info ได้ การที่เป็น pandas data frame สำหรับคนที่ถนัด pandas ก็จะใช้คำสั่งต่างๆ ได้ อย่างเช่น ผมบอกว่า release date ตรงนี้เป็น object เนี่ย ผมต้องการแปลงให้เป็น date time 64 เพื่อที่จะส่งชุดคำสั่งคุยกับตัว pandas data frame ได้ง่ายขึ้นเนี่ย ผมก็ทำงี้นะครับ df2 info ตอนนี้เป็นตัวนี้ละ ไม่ใช่เป็น object ธรรมดา อย่างเช่นผมต้องการเอาหนังที่เกิดขึ้นในปี 1988 นะ อันนี้ไม่มีผลลัพธ์ เดี๋ยวผมเอา 1993 แล้วกัน แบบนี้รันเห็นไหมครับ เราก็จะสามารถเข้าถึงอย่างเช่นเอาส่วนที่เป็นปีเนี่ยต้องเท่ากับ 1993 แบบนี้ คราวนี้มาดูวิธีการ แล้วถ้าเราจะไปใช้ Database ตัวอื่นที่อยู่ในตัว Postgres ด้วย อันนี้ผมทำนี้ให้ดูอีกรอบ \l ก็คือ list ตัว database เนี่ย ผมมี database ตัวอื่นอีก อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะใช้ตัว demo เนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเราต้องสร้าง connection ใหม่ ผมมาเปลี่ยนชื่อตัวแปร database อย่างเดียว ส่วน username password ผมใช้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นผมก็จะรันแบบนี้ แล้วตรงนี้เดี๋ยวผมขอทำอันนี้เพื่อให้เห็นชัดๆ เดี๋ยวนะครับ ผมจะให้มันโชว์ตัว connection กลับมาใหม่ เดี๋ยวนะฮะ ตรงนี้โชว์ connection ให้เป็น true แบบนี้แล้วตรงนี้ผมก็รันตัว connection string คราวนี้จะเป็น connection ที่เข้าถึง database demo แทน ผมก็รันตัวนี้แล้วผม backslash d คราวนี้ผมจะเห็นตัว connection 2 อันเห็นไหมครับ อันนี้ connection ตัวนี้คือ connection ที่เข้าไปที่ demo แล้วมันก็จะมีตัวดอกจันอยู่ข้างหน้า หมายความว่าตัวนี้คือ connection ที่ถูกใช้ ส่วนตัว Disney ตรงนี้ไม่ได้ถูกใช้นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการ display con ตัวนี้ พอเราเห็นแบบนี้เราเห็นตัว province ผมก็ใช้ชุดคำสั่งเนี่ยดึงข้อมูลจากตัวฐานข้อมูล demo ตาราง province 2 อันนี้ให้เห็นว่าภาษาไทยก็ใช้ได้นะครับ แล้วถ้าผมต้องการ switch กลับไปตัว Disney เราจะใช้ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ username แล้วก็ at แล้วก็ database name ดูนะฮะ ผมรันตัวนี้ แล้วผมก็ขอดูตารางในตัว Disney ผมก็ backslash d อันนี้เป็น psql backslash command เห็นไหมครับ คราวนี้เนี่ยสังเกตตรงนี้ ตรงนี้มันจะใช้ตัว Disney ตรงนี้แทนละ เราก็จึงได้ตัว Disney แล้วเราก็สามารถอ่านดู Disney Character นะครับก็ออกมาแบบนี้ แล้วถ้าจะ switch กลับไปที่ตัว database demo ก็เนี่ย เพราะว่าผมใช้ user เดียวกันเนี่ย ก็บอก user add แล้วก็ database ดูนะครับ แล้วผมก็ list ตารางออกมาเห็นไหมครับ ก็จะเห็นตัว province แล้วก็ describe ตัว province ออกมาดู ก็จะบอกว่ามีคอลัมน์อะไรบ้าง แล้วเป็น data type อะไร แบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วเราก็ใส่ชุดคำสั่งต่างๆ ได้ หรือว่าอันนี้ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ select into เพื่อเอาผลลัพธ์จังหวัดที่อยู่ในภาคใต้ ไปสร้างเป็นตารางชื่อว่า South เนี่ย เดี๋ยวนะฮะ แล้วผมก็รันเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็น 14 จังหวัดภาคใต้ หรือว่าดูตารางจาก province 2 ตัวเดียวก็จะมี South แล้วผมสามารถที่จะ drop table ตรงนี้ก็ได้ drop ตัว South ก็รันแบบนี้ไป แล้วก็ดูตารางใหม่ คราวนี้ก็เหลือ province อันนี้คือเทคนิคในการใช้ตัว sql magic command ร่วมกับตัว Postgres นะครับเอาละครับสำหรับตัวอย่างเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ